วันนี้จะพามาตะลุยกินที่ตลาดเซฟวันโก วันนี้มากับคู่หูเพื่อนประเดิมร้านแรกด้วยร้านปลาหมึกสายบอกว่าร้านนี้น้ำจิ้มเด็ดมากอร่อยสุดๆ
วัน จะ
ต่อด้วยร้านที่2ก็คือร้านยำทะเลที่เห็นราคาแค่
จะบอกว่า
80 บาทราคาถูกมากดับเผ็ดด้วยน้ำส้มขวดละ
มา
10 บาทจะบอกว่าน้ำส้มเขาสดมากอร่อยสุดๆ
คือ
ต่อด้วยกะละแมเลยคือจะบอกว่าชอบกินกะละแมมากกะละแมที่นี่บอกเลยว่าเหนียวนุ่มอร่อยมากเซฟวันโกจะพลาดไม่ได้เลยทอดมันจะบอกว่ากุ้งเยอะมากๆแล้วจะบอกว่าแป้งกรอบมากอึ้งกว่านั้นคือไม่คิดว่าก๋วยเตี๋ยวลุยสวนจะมีไส้เยอะขนาดจัดไปเลยค่ะ5ไส้คือน้ำจิ้มเขาเลิศมากจะบอกว่ากินทั้งคำเลยหมับเข้าไปเลยค่ะ
กะ มา จะบอก ที่ ก็นี้ นี่
คือจะบอกว่าเลิศจริงๆอยากให้ทุกคนซื้อตามมากมันอร่อยมากๆเจอของโปรดอีกอย่างนึงก็คือหมูสะเต๊ะบอกว่าสีล่อใจน้ำลายไหลมากเราก็หมับไปเลยจะบอกว่าอร่อยมากๆโอ้ยเดินมาแป๊บเดียวมาเจอไข่นกกระทาเสียบไม้ไม้ละ10
มา จะ นี่ โอ้
บาทบอกว่าพอกินถึงนึกถึงตอนเด็กๆขนมปังอบสอดไส้ก็คือจะบอกว่าไส้เยอะมากๆคือขนมปังนุ่มแล้วก็ละมุนลิ้นสุดๆอยากให้ทุกคนไปลอง
จะ เลย ก็
ต่อด้วยขนมจีบไม้ใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนคือจะบอกว่าเขาให้ไส้เยอะมากมาตบด้วยไอติมถั่วผักชีคือเห็นพระเอกซีรีส์กินคืออยากกินตามแล้วจะบอกว่าคิดว่ามันจะไม่เข้ากันสรุปมันเข้ากันเฉยเลยนี่ทุกคนต้องไปลองเลยจริงๆสายถังหูลู่อย่างเราก็ต้องไม่พลาดคือจะบอกว่าที่นี่มีถังหูลู่ขายด้วยอร่อยมากๆไม้ละแค่20
แล้ว คือ อัน มาก
บาทเองคือฟินสุดๆปิดจบด้วยสตรอเบอรี่โยเกิร์ตจะบอกว่าสดชื่นสุดๆสายกินต้องห้ามพลาดเลยตลาดเซฟวันโกแนะนำจริงๆเสริมเหรอ
คือ เลิ